สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ ชนิดหนึ่งนะครับที่ คิดว่าทุกคนนะครับ กำลังหาตัวนี้อยู่สำหรับบ้านนะครับ ที่มีหนูชุกชุมนะครับ แล้วก็มาทำลายนะครับ อุปกรณ์สายไฟคองแอร์นะครับ มาฉี่มาอึนะครับ ในตัวเครื่องของรถนะครับทำให้รถเนี่ยได้รับความเสียหายเกี่ยวกับสายไฟบ้างอะไรบ้างทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ เรามีนะครับตัวกล่องนะครับ เป็นเครื่องไล่หนูในรถยนต์ Super Wave นะครับ ช่วยท่านได้แน่นอนนะครับ เครื่องไล่หนู Super Wave เนี่ยก็คือจะ ใช้วงจรนะครับของ ของระบบคลื่นความถี่นะครับสองระบบพร้อมไฟกระพริบ แอล อี ดี เจ็ดสีนะครับ รบกวนประสาทตาของหนูนะครับ แต่กินไฟน้อยนะครับ ไม่ส่งผลต่อแบตเตอรี่ของรถใดๆนะครับ สามารถที่จะใช้รถได้ปกตินะครับ จอดรถไว้ไม่สตาร์ทรถนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ ตัวกล่อง Super Wave ตัวนี้นะครับ จะไม่กินไฟรถนะครับ ไม่ส่งผลต่อการสตาร์ทรถ หรือกินแบตเตอรี่ของรถนะครับ เพราะว่ากินกระแสไฟน้อยมากนะครับ ติดตั้งภายในเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเกิดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดเสียงอย่างไรนะครับ วิธีการติดตั้งเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ขับไล่หนูได้จริงนะครับ ด้วยคลื่นความถี่นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ เพื่อกวนประสาทตาของตัวหนูนะครับ อันนี้คุณลูกค้านะครับ ก็เกิดปัญหานะครับ หนูนะครับ เข้าห้องเครื่องนะครับ อ่า อึไว้ฉี่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กัดตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย กัดขาดไปเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ คุณลูกค้าเอาเนี่ย หนูเข้าทางนี้นะครับ เข้ามาทางนี้นะครับ อันนี้คุณลูกค้าก็เลยเอาฟองน้ำนี่มาปิดไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็กัดนะครับ นี่ ซ้ายขวาเลย นี่สังเกตนะครับ เนี่ยกัดกัดฟองน้ำขาดเลยนะครับ เพื่อเข้าไปในห้องเครื่องนะครับ คุณลูกค้าก็เลยนะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรา เพื่อติดตั้งกล่อง Super Wave ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย Super Wave นะครับ ก็ฟังดีๆนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ อันนี้คือเสียงความถี่นะครับ นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ขับเสียงออกมาเพื่อรบกวน ประสาทของตัวหนูนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี เจ็ดสีตัวนี้นะครับ ก็คือจะวิ่งเป็นแดงฟ้าเหลืองเขียวนะครับ เพื่อส่องเวลากลางคืนนะครับ ให้เกิดแสงสว่างในห้องเครื่องนะครับทำให้หนูเนี่ยเกิดความกังวลและไม่กล้าเข้ามาในห้องเครื่องยนต์ของเราเพื่อทำให้รถเราเกิดความเสียหายนะครับ วิธีการติดตั้งไม่ยากเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีสายไฟอยู่สองเส้นนะครับ คือสีแดงกับสีดำเห็นไหมครับ ก็จะเป็นหางปลาไปให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เราก็เพียงเอาสายสีดำนะครับ เข้าที่ขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่นะครับอันนี้สายสีดำเห็นไหมครับ เข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่แล้วก็ไขน็อตเข้าไปให้แน่นแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็นำสายสีแดงนะครับ สีแดงวิ่งเข้ามาหาขั้วบวกนะครับ ของแบตเตอรี่แล้วก็ขันน็อตให้แน่น ไฟสถานะก็จะเริ่มทำงานพร้อมเสียงแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ยินเสียงนิดนึงนะครับ เปิดมาก็จะได้ยิน แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่รถอย่างใดนะครับ สามารถขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ ตัวนี้นะครับสินค้านะครับมีพร้อมติดตั้งนะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop หรือคุณลูกค้าสามารถซื้อสั่งซื้อผ่านเพจ OBD Shop หรือโทรมา ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะครับ สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันนะครับว่ามันสามารถที่จะช่วยนะครับ ให้หนูนะครับไม่สามารถเข้ามากัดนะครับทำลาย รถเรานะครับ อันเป็นที่รักได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ติดตั้งง่ายนะครับ แดงเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ดำ สายดำเข้าขั้วลบนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งติดตั้งกล่องที่เราชอบ วางได้หมดนะครับ สายไฟที่ให้ไปค่อนข้างยาวนะครับตัวนี้นะครับ ยาวเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลย ติดตั้งง่ายนะครับ คุณผู้หญิงก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับ รับประกันนะครับว่าตัวนี้นะครับมีผู้สั่งซื้อไปใช้งานแล้วจำนวนมากนะครับ เห็นผลนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราติดตั้งกับรถเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อกล่องไล่หนูนะครับ เครื่องไล่หนูตัวนี้นะครับ ที่มีคลื่นความถี่สูงนะครับ พร้อมไฟกระพริบแบบนี้ ของแบรนด์ Super Wave นะครับ สนใจทักมาได้ที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ท่านใดสนใจทักมานะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ